สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Glow Brush Sunscreen กันแดดเนื้อบางเบา ผิว glow glow แบบสาวเกาหลี
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์คุณผู้ชมนะนี่เลยนะเห็นอยู่ตรงหน้าสีส้มๆนะแล้วก็กล่องสีส้มสวยสะดุดตาแล้วก็เป็นนี่เลยมีทั้ง glitter มีทั้งอัญมณีเขาชื่อว่าลาเบลล่า
ใช่แม่
Glow Blush Sunscreen
ค่ะ
เป็นครีมกันแดดเนื้อพิเศษเนื้อบางเบา
อ๋อ โอ้โห
ผสมเพชร
อ๋อ
อ่าผสมเพชรเป็นนวัตกรรมนาโนนะฮะทาแล้วเนี่ยนะฮะจะเปลี่ยนเป็นแป้งโดยทันที
เออเลิศเนาะ ค่ะ อืม
ปกติเนี่ยเราต้องทากันแดด
อ่า
ทารองพื้นแล้วก็ทาแป้งฝุ่น
อ่า หลายขั้นตอน
หรือทา two-way ทับหรือจะทา two-way เลยก็ได้แต่ตัวนี้จบไปในขั้นตอนเดียว
อืม อ้าว ง่ายๆเลย
ง่ายๆไม่ต้องไปใช้เยอะเดี๋ยวนี้เพราะว่าเราไม่มีเวลา
ค่ะ ใช
นะฮะเราใช้อย่างนี้นะฮะนี่นะฮะคุณผู้ชมนะเนื้อของเขาเนี่ยเป็นเนื้อนาโนนะคุณผู้ชมนะนี่
่
ชอบกลิ่นมาก
กลิ่นมันหอมมากเลยนะแม่เนาะ โอ้โอ้โอ้กลิ่นดูดีอ่ะ
กลิ่นหอมมาก
ค่ะ
เนี่ยกลิ่นเขาหอมมากดมเห็นไหม
แม่ โอ้กลิ่นดีมากเลยแม่
กลิ่นดีมากคุณผู้ชมเนื้อเขาเป็นนาโนนะเป็นนาโนเทคโนโลยีคุณผู้ชมนะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเขาผสมเพชรด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็จะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันจะช่วยซึมเข้าไปใต้ผิวด้วยแล้วก็บำรุงผิวด้วยและก็เป็นแป้งให้กับคุณผู้ชมด้วยอ่ะเดี๋ยวลองทาดูนี่ลองทาดูนะฮะเหมาะสำหรับทุกสีผิวเลยนะฮะสำหรับลาเบลล่านี่นะคุณผู้ชมนะฮะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย
อ๋อ อ่ะแม่มา ค่ะ
เอส พี เอฟ หกสิบ
อ๋อ กันแดดได้ด้วย
เป็นกันแดด เอส พี เอฟ หกสิบปกติในเมืองไทย
โอ้ยเลิศ
สิบห้า สามสิบ ห้าสิบ แล้วว่าเลิศแล้ว
ใช่
แต่ตัวนี้ เอส พี เอฟ หกสิบคุณทาครั้ง้เดียวเจ็ดเสร็จปั๊บทาถูทั้งหน้าทั้งคอเสร็จปั๊บจบ
โอ โอ
เรีย้บร้อยออกจากบ้านได้เลยเกลี่ยให้เนียนพี่เต๋าทาเยอะไปนิดนึงเพราะว่าพี่เต๋าชอบสารสกัดที่มีกันแดดเพราะว่าใส่สารสกัดเยอะแล้วเนี่ยชอบมากเลย
ค่ะแม่ อุ้ยมันฉ่ำเนาะแม่เนาะ
มันฉ่ำผิวแล้วก็ไม่มันแห้งเนียนนะคุณผู้ชมนะแห้งเนียนและถ้าทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งเนี่ยมันจะกลืนผิว
อื
มันจะกลืนผิวมันจะมีความเป็น
ม
อ่าเป็น glitter เป็นเป็นเพชรนะเป็น
glitter shimmer shimmer
shimmer นะฮะแต่ว่าไม่มีความมันนี่คุณผู้ชมเห็นไหม ถ้าเกิดใครต้องการแบบว่าความสว่างขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้ใช้ได้เลยนะฮะตัวนี้ใช้ได้เลยนะฮะ
โอ้ เงาวาวเลย
สักพักหนึ่งเนี่ยมันจะกลืนผิวหลายคนบอกว่าพี่เต๋าทำไมมัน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 ใสขึ้นมามากเลย
อืม
เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเนี่ยมันจะเหมือนธรรมชาติมันจะกลายเป็นธรรมชาติเลย
อ่า มันจะเข้ากับผิว
และที่สำคัญมันแห้ง
ค่ะ
มันแห้ง
อืม
วันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
สำหรับวันนี้นะคะ หนึ่ง กระปุกค่ะราคาพิเศษเลย
หอมมาก
หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น หรือถ้าคุณรับไปเลย สอง กระปุกค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท รับไปเลย สาม กระปุก ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ยิ่งซื้อมากยิ่งคุ้มมากนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด แปด ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ศูนย์ ส อง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด แปด หรือจะแอดไลน์มาสอบถามก็ได้ค่ะ at healthy house ค่ะ
คุณใช้ลาเบล่าตัวเดียวนะ คุณไม่ต้องไปซื้อแป้งรองพื้น คุณไม่ต้องไปซื้อไม่เซิงไม่ต้องไปซื้อครีมรองพื้น
เออประหยัดด้วยเนาะ
คุณไม่ต้องไปซื้อทูเวย์
ค่ะ
คุณไม่ต้องไปซื้อแป้งฝุ่น
โอ้
คุณทาทีเดียวจบ
จบเลยตัวเดียว
แล้วกลิ่นของเขา เอส พี เอฟ หกสิบ กันแดดไม่เหม็นออกมาเลย แต่กลับกลายเป็นว่าหอมมากอ่ะ
ค่ะ จริงแม่
หอมมากอ่ะ
ค่ะ
เหมือนน้ำหอมเลยอ่ะ
ใช่มันมันหอมเออ
เนาะเหมือนน้ำหอมเลยอ่ะ เหมือนน้ำหอมเลยอ่ะนะฮะ
ค่ะ
อ่ะ มาแล้วค่ะนะคะ เป้ยปานวาดแจงเหตุเลือกที่จะเงียบนะคะ ท่ามกลางข่าวดราม่าภายในครอบครัวของเธอค่ะ
แน่นอนค่ะจากกระแสข่าวลือนะคะที่หนาหูมากๆเลยเนี่ยสำหรับครอบครัวของคุณเป้ยปานวาดนะคะที่มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยหลายคนจนถึงทุกวันนี้ก็ยังสงสัยเลยว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยมันใช่ความจริงหรือเปล่านะคะเพราะว่าตลอดมาเนี่ยคุณเป้ยเองก็ไม่ได้มีการออกมาชี้แจงอะไรแต่ล่าสุดค่ะคุณเป้ยปานวาดออกมาโพสต์ความในใจผ่าน อินสตาแกรม ส่วนตัวนะคะถึงสาเหตุที่ตัวเองเนี่ยเลือกที่จะเป็นฝ่ายเงียบมาโดยตลอดเพราะว่าอยากจะให้ความสำคัญในเรื่องของการเลี้ยงลูกนะคะไม่อยากกลับไปมีอาการเหมือนกับเมื่อก่อนที่เข้าข่ายโรคซึมเศร้าเหมือนกับสองปีที่ผ่านมาอีกแล้วบ่อกด้วยว่าตอนนี้เนี่ยขอปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปตามความผิดชอบชั่วดีนะคะพร้อมกับขอบคุณหลายคนที่ให้กำลังใจบางคนเนี่ยเขาก็มีการทำคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณเป้ยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเธอก็บอกว่ารู้สึกอบอุ่นใจแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจที่มีให้กับเธอค่ะ
ใช เป้ยต้องมีสตินะคะเป้ยต้องมีสติแล้วก็ต้องต้องพึงว่าต้องพึงรู้ว่าเราเป็นแม่คนแล้ว
ค่ะ หนูว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วนะคะอยู่เงียบ
แล้วก็เอาเวลาที่เราจะไปหึงหวงอาละวาดกรีดกราดพบทนายเนี่ย
ๆอืม
ลูกหันมามองลูก
ใช่ใช่
เพราะว่าเป้ยพี่เชื่อว่างานเยอะคงไม่มีเวลาไปขึ้นศาลหรอกค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็การขึ้นศาลไม่ใช่เรื่องสนุกสำหรับคนดังอย่างเป้ย
จริงมาก
นะฮะเห็นลูกแล้วก็เอาเวลาไปเลี้ยงลูกนะฮะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็ก็ต้องดูแลสามีให้ดีที่สุด
ค่ะ
ถ้าเกิดเราดูแลเขาดียังไงเนี่ยเขาก็ไม่ไปไหน
ใช่
นะฮะถึงแม้ว่าก็จะมีเมียถึงสี่คน <laughs> เราก็ต้องดูแลเขาไปนะฮะเอาถูกไปแล้วเขาเป็นพ่อของลูกอ่ะแล้วจะไป่ทำไงอ่ะผู้หญิงทุกคนอยากแต่งงานครั้งเดียวอ่ะคงไม่มีใครเหมือนมาสคาร่า
<laughs> ค่ะ ใช อืม อ้าวเขาทำไมแม่
แต่งงานหลายครั้ง
อ้าวเขาแต่งเอาแล้วเหรอ
โอ้แต่งงานแล้วเอาผู้ชายเข้าบ้านนะฮะนี่แหละค่ะก็ต้องดูแลลูกถูกต้องที่สุดแล้วต้องเงียบแสดงว่าต้องมีใครไปเตือนแล้วล่ะ
<laughs> ค่ะ เนาะ
ต้องมีใครให้สติแล้วล่ะ
ค่ะ
บางทีก็ไปฟังเพื่อนมากไม่ได้เพราะอย่าลืมว่าเพื่อนที่มาเตือนเนี่ยคนละศาสนา
อืมอืม โอ้
คนละลัทธิ
ก็จริงนะแม่
เป้ยอยู่ในศาสนามุสลิมผู้หญิงมุสลิมเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะไม่พูดมากเงียบทำงานเลี้ยงลูกที่พี่เต๋ารู้จักมาส่วนใหญ่นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อเขาจะเป็นแบบนี้
ใช่เงียบทำงานบางคนเขาก็พูดอันนั้นอาจจะเป็นส่วนน้อยแต่ที่รู้จักมาส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เงียบทำงานเลี้ยงลูกแล้วก็เป็นช้างเท้าหลัง
แล้วก็เป็นวิธีการวิธีทางที่ดีที่สุดแล้วนะหนูว่า
ไม่งั้นเราจะเหนื่อยและปวดหัว
ค่ะ
แล้วเราก็จะไม่มีความสุขแล้วเราก็จะเข้าโรงพยาบาลก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเธอด้วยนะฮะเธอก็เป็นคนน่าสงสารคนหนึ่งแล้วก็มีลูกสองคนด้วยสามีก็รักเธอนั่นแหละค่ะแต่ว่าในเมื่อ
ค่ะ
ในเมื่อข่าวลือมันออกมาเนี่ยเราก็ต้องมีสตินะฮะแล้วก็ต้องฝ่าฟันไปให้ได้นะฮะ
ค่ะ
มาที่คนนี้ดีกว่าคุณผู้ชมทรายเจริญปุระนะฮะถอนฟ้องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาหลังคู่กรณีขอรับผิดชอบ
อืม
เล็งมอบค่าเสียหายให้กับนักศึกษาที่หนุนประชาธิปไตยฮะ
ก่อนหน้านี้บอกเลยพี่สายเจริญปุระเนี่ยควันออกหูมากๆนะเอาจริงมากๆกับการฟ้องคนที่มาต่อว่าผู้จาเสียหายเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายเคสมากเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้มีอยู่หนึ่งเคสเนี่ยที่คุณทรายนะคะถอนฟ้องเนื่องจากว่าคู่กรณีเนี่ยในเคสนี้เขารับผิดชอบนะคะด้วยการขอโทษแล้วก็จ่ายค่าเสียหายให้ด้วยซึ่งคุณทรายบอกเอาไว้นะคะว่าที่ตัดสินใจถอนฟ้องเนี่ยเพราะเห็นว่าคู่กรณีเขาพยายามแสดงความรับผิดชอบแล้วคู่กรณีคนนี้เนี่ยคุณทรายระบุชื่อเอาไว้นะคะก็คือคุณพจนีหุ่นน้อยคือคนนี้เนี่ยเขามาดำเนินการในการขอโทษแล้วก็จ่ายค่าเสียหายให้กับเธอนะคะเธอก็เลยตั้งใจว่าจะนำเงินในส่วนนี้เนี่ยไปนะคะส่งต่อให้กับน้องๆนักศึกษาที่กำลังเรียกร้องประชาธิปไตยอยู่ตอนนี้หรือว่ากลุ่มเยาวชนปลดแอกนั่นเองนะคะเพื่อช่วยขับเคลื่อนเคลื่อนไหวการชุมนุมของน้องๆต่อไปค่ะ
อ๋อ เออก็เป็นสิ่งที่ดีฮะเพราะว่าไปด่าทรายเขาทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกทางการเมืองเห็นต่างก็แสดงได้เห็นเห็นเหมือนกันก็แสดงได้ไม่เห็นเลยก็แสดงได้มันไม่ได้มีความผิดแต่ถ้าเกิดใครเห็นต่างในสังคมไทยส่วนใหญ่มักจะคิดว่ามึงกับกูอยู่ด้วยกันไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
เออมึงเห็นกับกูไม่เหมือนกันมึงไม่ใช่พวกกู
อ่า ใช่
มันไม่ใช่ไง
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยต้องมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นที่มันหลากหลายเพราะเราอยู่ในโลกของประชาธิปไตย
อืม แต่มันก็ต้องอยู่ในขอบเขตด้วยนะแม่เนาะ
ถูกต้องไม่ใช่ไปด่าเขาไปด่าเขาอย่างนั้นไปด่าเขาอย่างนี้ไปด่าเขาอย่างนั้นไปด่าเขาในโลกโซเชียลนะฮะไปด่าเขาในโลกโซเชียลแล้วก็ไปโพสต์ด่าแล้วก็ไม่ใช้ใบหน้าตัวเองหรือใช้บ้างไม่ใช้บ้าง
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
อันนี้มีเยอะพี่ก็เห็นมาเยอะเอออวตาร
อวตารเหรอ ร่างอวตาร
แล้วก็ตำรวจเขาก็ไม่อยากจะทำคดีพวกนี้ศาลเขาก็ไม่อยากจะทำเพราะมันเป็นคดีที่แบบว่าค่อนข้างที่จะปวดหัว
ค่ะแม่
แล้วก็โทษปรับก็ก็สูงอยู่นะโทษจำคุกมันก็มีแต่ส่วนใหญ่มักจะรอลงอาญาแต่ถ้าเกิดหลายคดีซ้อนๆกันก็ส่วนใหญ่ก็จะรวบเลย
อืม ค่ะ โอ้โห
อืมนะฮะไม่ค่อยได้จะไปด่าใครนะคะในโลกโซเชียลนะคะให้ใช้หน้าตัวเองด่า
ค่ะ
<laughs> เขาจะได้ตามถูกตัวนะฮะ
<laughs>
อ่ะใครต่อไปอ่ะคือใครอ่ะลูกข่าวนี้
อ่าคุณเฟย์ค่ะโพสต์รำลึกถึงคุณสิงห์สควีซแอนิมอลค่ะจากไปห้าปีนะคะ
อ๋อน้องสิงห์
ใช่ค่ะคุณสิงห์นะคะ
สิงห์ลูกลูกของนักการเมืองนี่ที่กระโดดตึกเสียชีวิตเป็นยังไงฮะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะก็คือเมื่อวานนี้เลยนะวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมค่ะเป็นวันครบรอบการจากไปของคุณสิงห์สควีซแอนิมอลนะคะหลังจากเหตุการณ์การเสียชีวิตพลัดตกตึกที่พักนะคะก็เมื่อปี ห้าแปด ผ่านมาก็หลายปีแล้วนะ
หลายปีแล้วค่ะ
ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ครบรอบนะคะห้าปีที่พี่สิงห์จากไปแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ยังคงระลึกแล้วก็นึกถึงโดยทางครอบครัวมุสิกพงศ์นะคะแล้วก็พี่วินสควีซแอนิมอลนะคะแล้วก็แฟนคลับก็มีการรวมตัวกันทำบุญให้พี่สิงห์ในทุกๆปีนะคะเป็นประจำเลยซึ่งในปีนี้สาวคนสนิทนะคะอย่างคุณเฟย์พรปวีหรือว่าคุณเฟฟางแก้วก็ได้มีการโพสต์
ฮะ
อินสตาแกรม ระลึกถึงคุณสิงห์ก็มีแฟนคลับต่างเข้าไปคอมเมนต์ระลึกถึงกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
คุณสิงห์หรือน้องสิงห์เนี่ยเป็นลูกของคุณวีระมุสิกพงศ์สสสสนะฮะแล้วตอนหลังคุณวีระก็ไปอยู่อีกอีกฝั่งฟากหนึ่งของการเมือง
อ๋อ ค่ะ อืม
นะน้องสิงห์ก็ทำเพลงทำอะไรอย่างเงี้ยก็โด่งดังขึ้นมาแล้วก็วันดีคืนดีตอนนั้นจำได้เลยว่าเป็นข่าวดังเลยก็
ใช่ค่ะ
มีข่าวว่าน้องสิงห์เนี่ย เขาก็บอกว่ากระโดดบ้างละบางทีก็บอกว่าพลัดตกจากตึกบ้างละนะฮะแล้วก็เสียชีวิต
ค่ะ อืม
ตรงนั้นเลย แล้วก็น้องน้องเฟเฟนี่ก็คือเฟฟางแก้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะก็เขาร้องห่มร้องไห้เลยช็อกกันไปหมดเลยนะฮะก็ตั้งแต่ปีห้าแปดแล้วเนาะ
ค่ะ
ห้าแปดเนี่ยก็หลายปีแล้วนะฮะก็ยังไงก็ยังรำลึกถึงความดีนะฮะแล้วก็ผลงานดีๆของน้องสิงห์อยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ค่ะ
เอากลับมากันต่อคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยนะฮะลาเบล่านะฮะคุณผู้ชมนะ Glow Blush Sunscreen นะฮะลาเบล่า Glow Blush Sunscreen เป็นครีมกันแดดที่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันเหนือกว่าครีมกันแดดทั่วไป
อืม
เพราะครีมกันแดดทั่วไปพอทาไปแล้วเนี่ยมันต้องทารองพื้นทาแป้งพับทาแป้งฝุ่นทับไปนะฮะแต่ลาเบล่า
อ๋อ ค่ะ
sunscreen ไอ Glow Blush เนี่ยนะฮะเป็นกันแดดเนื้อบางพิเศษผสมเพชรนะฮะเป็นนวัตกรรมนาโนทาแล้วเปลี่ยนเป็นแป้งเป็นแป้งได้ได้ได้ทันทีเลย
อืม
เป็นแป้งได้อย่างทันทีเลยเอาอย่างเดี๋ยวซูมมือพี่เต๋าเมื่อกี้เราบอกว่าทาไปสักแป๊บหนึ่งมันจะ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  under ไปนิดนึงนะนี่มันเซ็ตตัวแล้วเห็นไหม
อืม เซ็ตตัวนะเออ ค่ะ
มันเซ็ตตัวแล้วเห็นไหม
มันวาวเลยอ่ะแม่
ต้องรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแล้วเขาจะเซ็ตตัวเขาจะเป็นอัตโนมัติของเขาเลยแล้วมันแห้ง
ค่ะ อืม
มันแห้งแล้วเขามีสารกันแดดเนี่ยนะที่เขาใส่มาเนี่ยแล้วนี่มันเป็นเคล็ดลับของเขาเลยนะก็คือคนอื่นเนี่ยใส่กัน เอส พี เอฟ ห้าสิบเนี่ยการันตีได้เลยว่ามันจะมีกลิ่นยากันแดดซึ่งเราจะเหม็นติดจมูกหรือว่ามันอยู่บริเวณหน้ากล้าพูดเลยเคยไปลองยี่ห้อหนึ่งเหม็นติดจมูกเลย
โอ้โอ้ ค่ะ อ๋อ อ้าย
เหม็นยากันแดดเลยแต่ว่าตัวลาเบล่าเนี่ยนะฮะ Glow Blush Sunscreen เนี่ยนะครับเป็น เอส พี เอฟ หกสิบนะคุณผู้ชมนะป้องกันกระฝ้าจุดด่างดำใบหน้าหมองคล้ำใบหน้าดำนะฮะแล้วก็รอยดำที่เกิดจากสิวเนี่ยตัวนี้จะป้องกันใช้ตัวเดียวจบไม่ต้องไปใช้แป้งไม่ต้องไปใช้รองพื้น
ค่ะ อืม
ไม่ต้องไปใช้ two way
อ๋อ
ไม่ต้องไปใช้อะไรก็แล้วแต่นะฮะตัวนี้ทีเดียวจบแล้วพอทาไปสักแป๊บนึงมันจะกลืนผิววันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โอ้ดี วันนี้ลดให้สุดพิเศษค่ะหนึ่งกระปุกเหลือเพียงแค่ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น หรือถ้าคุณรับไปเลยค่ะ สอง กระปุก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าคุณรับ สาม กระปุก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด แปด ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด แปด หรือจะแอดไลน์มาสอบถามก็ได้ค่ะ at healthy house ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะโอ้โห ต่อธนภพ
ทำไมแม
เขายืน่โพสท่าแล้วก็
อ๋อ
ถังขานิดหน่อย
เขาบอกว่าในรูปนี้มันมีสามขาเหรอ
กระเทยหิว
โอ้ยทำไมมีสามขามนุษย์ต่างดาวหรือเปล่า
มาสคาร่าวิ่งห้องน้ำเลยเมื่อกี้
เขาตกใจเหรอคะ
ไม่รู้ ได้ยินเสียงด้วยนะฮะรายละเอียดเป็นยังไงช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
<laughs> เอา ค่ะ